คุณขับรถมากี่ปีแล้ว
How many years have you been driving?
How many years have you been driving?
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องรีวิวการเครื่องแปลภาษาแบบพกพา cheetahtalk จริงๆนะครับเครื่องนี้เพิ่งได้มาเห็นคนรีวิวใน LAZADA ว่ามันใช้ดีแปลได้เร็ว แล้วก็เล็กพกพาสะดวกอีกด้วย แถมด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา มันขายดีที่สุดในเว็บไซต์ Amazon อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวกัน เทียบกับเครื่องแปลภาษาอีกเครื่องที่ผมใช้อยู่ เปรียบเทียบกันว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน เพื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะซื้อเครื่องแปลภาษานะครับ ถ้าดูแล้วนะครับชอบเครื่องแบบไหน ผมจะลงลิงก์ป้ายยาไว้ละกันนะครับทั้งสองเครื่องเลย ก็ไปกดสั่งซื้อกันเองได้นะครับที่ใต้คลิปรายละเอียดนะครับไปกันเลย สเปครายละเอียดตามนี้เลย แปลภาษาได้ถึง สี่สิบสอง ภาษา ภาษาอังกฤษหลายสำเนียง อาทิภาษาอังกฤษสำเนียงออสซี่ ภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกา และรวมถึงสำเนียง ยู เค ด้วยนะครับ และรวมถึงภาษาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น พม่า รัสเซีย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่วนการแปลเนี่ยจะอ้างอิงจาก Microsoft เอ ไอ ฐานข้อมูลจากระบบการแปลภาษา เอ ไอ ของ Microsoft นะครับ ผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ของ Microsoft นั่นเอง และการแปลเนี่ยสามารถแปลแบบเรียลไทม์ได้ ไม่ต้องสลับเปลี่ยนภาษาคู่สนทนานะครับ สามารถพูดโต้ตอบกลับมาได้เลยนะครับ และในโหมดการ standby เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ โดยไม่ต้องมีการชาร์จนะครับ หรือประมาณ หก เดือนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มีเครื่องแปลภาษาบวกสายชาร์จและคู่มือ สายชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ เริ่มต้นนะครับให้ไปดาวน์โหลดนะครับ แอปที่ชื่อว่า cheetahtalk ในมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
โปรดเชื่อมต่อโทรศัพท์มือการเชื่อมต่อสำเร็จ
ทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องขนาดนะครับ รุ่นนี้นะครับเล็กกระทัดรัดพกพาได้ง่ายจริงๆ เหมือนคนที่รีวิวซื้อไปเลย เทียบดูกับรีโมทกล่อง Android ของผมกับเจ้า cheetahtalk บอกได้เลยนะครับว่ามันจับกระชับมือมาก และเมื่อเทียบกับเครื่องแปลภาษาอีกเครื่อง มันดูใหญ่มาก แถมเจ้าเครื่องนี้นะครับผมต้องชาร์จแบตบ่อยมากๆเลยนะครับ ติดตั้งแอปเสร็จแล้วอย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกข้อดีหนึ่งเมื่อเทียบกับอีกเครื่องหนึ่งของผม ตั้งแต่ได้มายังไม่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเลยนะครับ
โปรดเชื่อมต่อโทรศัพท์มือการเชื่อมต่อสำเร็จ
กินข้าวหรือยัง
你吃过饭了吗？
เมื่อเช้าอากาศเย็นไหม
今天早上天气冷吗？
พรุ่งนี้คุณจะตื่นกี่โมง
What time are you going to wake up tomorrow?
What time will you wake up tomorrow?
ตอนบ่ายสามโมงคุณมีนัดกับผมหรือเปล่า
At three P M Do you have an appointment with me?
At three P M Do you have an appointment with me?
วันนี้คุณจะไปกินข้าวเย็นกับใคร
Who are you going to dinner with today?
อ้าว เหมือนกดไม่ติด ไม่เป็นไร วันนี้คุณจะไปกินข้าวเย็นกับใคร
Who are you going to dinner with today?
Who are you going to have dinner with today?
คุณขับรถมากี่ปีแล้ว
How many years have you been driving?
How many years have you been driving?
สรุปนะครับตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยอัตราการ delay เนี่ยมันจะมากกว่านั่นเอง เวลากดเนี่ยตัวนี้ต้องกดยาวหน่อย แต่ตัว cheetahtalk เนี่ยกดแค่ในระยะที่พูดเสร็จมันก็โอเคแล้ว เหมือนตัวนี้เวลาเรารับสัญญาณเสียงเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานิดนึง ซึ่งบางทีเนี่ยเวลากดไปเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันบางทีเนี่ยมันก็จะกดไม่ติดบ้าง หรือบางทีมันก็จะมีเครือข่ายล้มเหลวบ้างนะ แต่ถ้าตัว cheetahtalk นี่ค่อนข้างจะดีเลยในการแบบว่าอัตราการ delay หรือว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะ เท่าที่ผมลองดูนะครับ คือหน้าตาเนี่ยมันถามว่ามันก็แตกต่างกันนะ ถ้าให้พกเนี่ยผมว่าชีต้าน่าจะดูเบากว่าด้วย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มันให้มาเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยทีเดียวนะ แต่ตัวนี้อาจจะต้องชาร์จบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมใช้ดูเนี่ยก็ประมาณสัก สามสี่ วันเนี่ยอาจจะต้องชาร์จแล้วนะครับ เพราะว่าแบตมันจะเริ่มหมดนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ บางทีเราก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยซึ่งมันจะ standby เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่มากกว่าเจ้า cheetahtalk นั่นเองนะครับ และส่วนการใช้งานจริงๆเนี่ยเจ้าตัว Translator ตัวนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน สมมุติเนี่ยถ้าเราต้องพูดภาษาไทยเนี่ยเราต้องมากดไมค์ฝั่งที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แต่ถ้าคนที่เป็นฝั่งที่พูดภาษาอังกฤษต้องมากดไมค์สีแดงนะ ซึ่งมันก็จะดูงงๆนิดนึงถ้าเขาไม่รู้อย่างเงี้ย ซึ่งตัว cheetahtalk เนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะ ถ้าคุณพูดภาษาไทยมันก็จะแปลอังกฤษให้ หรือว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้นั่นเองนะ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าใช้ปุ่มเดียวเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ detect ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอาไปว่าเนี่ยความสะดวกสบายในการใช้หรือ friendly กับ user เนี่ยผมมองว่าตัว Cheetah เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้มันยังเหมือน ยู ไอ บางอย่างมันยังไม่ดีเท่าอ่ะ ซึ่งมันดูอาจจะดูว่าตัวนี้มันมี display ตรงหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดี แต่มันก็มีข้อเสียก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเอง มันต้องชาร์จบ่อยนะครับ ซึ่งถ้าให้เลือกจริงๆ ผมอาจจะเลือก Cheetah เอาไปใช้งานที่ต่างประเทศมากกว่า เพราะดูแล้วเนี่ยมันดูแล้วมัน make sense กว่าเวลามันใช้ มันไม่ต้องหยิบมาแบบนี้ แล้วตัวนี้บางทีเราใช้ไปอย่างเงี้ย สักพักเนี่ยมันเกิดสัญญาณหลุดได้ง่ายกว่าเจ้าตัว cheetahtalk อีกนะครับ เท่าที่ลองทดสอบดูนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักก็จะหนักกว่า ถ้าถามว่าพกตัวไหนสบายกว่า ตัวนี้พกง่ายกว่านั่นเอง แล้วเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกับเขาออกแบบมาเพื่อให้มันใช้งานได้ง่ายนะครับ และเวลากดเนี่ยอัตราการ delay เนี่ยมันก็จะต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับเจ้าตัวนี้อย่างที่เห็นที่เมื่อกี้ผมลองให้ดูนะครับ เวลาเรากดเนี่ยบางทีเราต้องกดแช่ไว้ ซึ่งอันเนี้ยพอกดปุ๊บพอแช่ปุ๊บ พอเราสิ้นสุดคำสุดท้ายเราก็ปล่อยได้เลย แต่อันเนี้ยเหมือนเราต้องกดค้างเอาไว้นิดนึง แล้วเวลาแปลก็จะแปลได้ช้ากว่านั่นเอง ส่วนความแม่นยำก็ใกล้เคียงกัน คือไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ส่วนราคาก็ใกล้ๆกันด้วย ซึ่งถ้าถามว่าถ้าในราคาใกล้กัน ถ้าเห็นตัวนี้แล้วเนี่ยผมอาจจะเลือกตัวนี้มาก่อนก็ได้ ตัวนี้ผมซื้อมาก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแตกต่างกันอย่างนี้ เพราะจริงๆเนี่ยมันเหมือนมีหน้าจอแต่เอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาเรายกไปยกมาเนี่ยการมีปุ่มเดียวเนี่ยมันจะสะดวกมากกว่านั่นเองนะครับ เวลาเราใช้งาน สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีคำถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าว่างจะมาตอบให้ ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วย ลิงก์รายละเอียดนะครับ ซื้อร้านไหนนะครับ จะลงไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับ ตอนบ่ายสามโมงคุณมีนัดกับผมหรือเปล่า
At three P M, do you have an appointment with me?
At three P M, do you have an appointment with me?